แพรวทำอะไร
แค่จิกหน้าพยาหยิกกันค่ะอย่าค่ะ
นมชนแขน
นมชนแขน
นมใครชน
เขม่มนมกันด้วยค่ะ การเบียดเบียด เริ่มนะครับวันนี้เป็นไงบ้างกับการเปิดตัวมงกุฎเราเห็นมงกุฎแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อยากได้ไหมคะ
สวยมากจริงๆ มงกุฎคือเป็นมงกุฎแรกที่วีนาเห็นแล้วมีความเพชรกับฟ้ารวมกันนะคะ รู้สึกว่าได้ยินเสียงเรียกชื่ออยู่เหมือนกันไกลๆวีนา
เรียกว่าอะไรเวลาเขา
แพร
มาหาแม่มาลูก
แพรได้ยินเสียงไหม
พอได้ยินเสียงว่า มานี่สิหนู มาสวมใส่ฉันสิหนู
พลอยได้ยินไหม
เป็นตลกเป็นตลกไป
มงกุฎมันเรียกชื่อพลอยหรือเปล่า
พลอยอมองดีนมานี่สิ
เดี๋ยว
การละครมากแต่ละคน
เขาบอกว่าอันนี้ทำมาเพื่อเดล
มันต้องเป็นของใครสักคนแล้วแหละ เอาเป็นไงบ้างพอวันนี้ได้เปิดตัวใน ชุดไทยที่แบบสวยงามมากแต่ละคนเตรียมมาแบบ ถมกันมาสุดฤทธิ์แต่ละคนเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยว
น้องพลอย
ค่ะ
ว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างใช่ไหมคะพลอยเองก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นที่มีโอกาสได้โชว์ผ้าไทยของเรา สวยงามหลากหลายรูปแบบเลยทุกคนเห็นไหม หลาย ๆ ดีไซน์ก็แบบเป็นแบบประยุกต์แบบใหม่แบบทุกคนใส่ได้ ก็หวังว่าจะเห็นไปถึงต่างประเทศนะคะ ว่าบ้านเรามีของดียังไง
วีนาละจ้าวีนา
สำหรับวีนาวีนาชอบชุดไทยมากเลยทั้ง 8 แบบนะคะที่เพิ่งได้ขึ้นกับยูเนสโกนะคะ แบบที่วีนาใส่วันนี้เนี่ยคือไทยจักรพรรดิแล้วก็มี inspiration มาจากสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะคะ วันนี้ใส่เป็นสบายด้านขวา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชุดไทยเนี่ยไม่ได้มีกฎเกณฑ์เลยนะคะ เราสามารถใส่ได้ทั้งสองด้านเลย ถึงแม้ว่าเวลาผ่านมา 10-20 ปีแล้วดีไซน์เดิมวันนี้ยังดู modern แล้วก็ทันสมัยอยู่ค่ะ
แพรวเหรอลูก
ของแพรววันนี้ก็ต้องบอกว่าชุดที่แพรวใส่มันให้พลังงานบางอย่าง ถ้าเกิดว่าใครได้เห็นก็คืออยากจะบอกว่าเป็นชุดไทยที่ค่อนข้างประณีต แล้วก็ดีไซเนอร์เนี่ยเขาใช้เวลาทำถึง 2 ปีนะคะ แล้วก็เหมือนชุดเขาก็รอจังหวะที่ดีอยู่ รอคนที่ ถ้าพูดแล้วฟังมาแล้วเหมือนอวยตัวเอง แต่เหมือนเขารอคนที่ใช่ที่จะได้ใส่ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรารู้สึกว่า เราอินมากถึงขั้นที่กลับไปที่พิพิธภัณฑ์ผ้าของพระพันปี เพื่อที่จะไปดูตัวชุดจริงๆอะไรเงี้ยแต่เสียดายไม่ได้เห็นแต่ว่าพอได้ไปศึกษาข้อมูลแล้วเรารู้สึกว่าเราเอาพลัง inspiration อันนั้นอะมาสวมใส่ไว้กับเราวันนี้ แล้วก็ส่งพลังมาให้ทุกคนได้เห็นแบบที่ทำออกไปค่ะ
เดลนะลูก
ก็เดลนะคะเป็นชุดที่สวมใส่จะเป็นชุดไทยโบราณค่ะ ก็คือนุ่งสดกันตรงนี้เลยหลังเวทีนะคะ รู้สึกว่าเวลาได้ใส่ชุดไทยโบราณทีไรจะรู้สึกขนลุกแล้วก็ภูมิใจในความเป็นไทยมันเป็นเอกลักษณ์มากๆ ซึ่งไม่มีใครสามารถเคลมได้หรือว่าจะเอาไปเป็นของตัวเองได้ค่ะ และเดลก็ดีใจที่วันนี้ได้เห็นชุดไทยหลากหลายสไตล์ ได้เห็นผ้าไทยได้ออกแบบมาแบบหลายดีไซน์ ให้ต่างชาติได้เห็นให้คนไทยได้เห็นได้ภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ ตื้นตันใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การไลฟ์ขายของแต่ละคนเป็นไงบ้างกดดันกันบ้างไหมแล้วก็แต่ละคนโดนอะไรกันมาบ้าง แพรวก่อนไหม
เพราะอะไร
แพรวก่อนเลย
เพราะว่ามีดราม่าหรืออะไรแบบจริงๆมีแอบเห็นมีแอบเห็นใช่มีแอบเห็นก็จริงๆแล้วจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้แต่อยากบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าการขายของไม่ได้เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจหรือว่าไม่สบายใจที่จะต้องมานั่งไลฟ์ปักตะกร้าอย่างที่เคยตอบสื่อไปแล้วเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาว่ามันคือการเพิ่ม
พูด ถึงเรื่องดราม่า
skill อย่างหนึ่งของเรามันทำให้เราได้สื่อสารกับแฟนคลับให้เราได้ฝึกการพูดเนาะแล้วก็ทำให้เรามี skill ในการขายของเพิ่มเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกคนมีร้านค้าออนไลน์เราก็เคยมีแล้วเราก็อยากที่จะทำตรงนี้ต่อไปก็ถือว่าเป็นการศึกษาหาข้อมูลฝึกประสบการณ์และที่สำคัญคือมันก็ได้เงินด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็จะบอกว่าที่บอสพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ทุกคนเก็บไปคิดมากเพราะว่ามันก็คือวิธีการที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูสนุกมันก็ต้องมีการแบบพูดแบบนี้กันบ้างเพื่อให้ทุกอย่างมันดู enjoy ไม่งั้นมันจะน่าเบื่อเกินไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ก็ได้ตอบโต้ก็สนุกดีก็ได้ตอบโต้
อ๋อ สาวๆท้อไหมหรือว่าแบบเหนื่อยบ้างไหมกับการเหนื่อยการขายของบ้างหรือเปล่า
สนุกมากกว่า คือเดลอะปกติเดลเป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ค่อยเก่งโซเชียลออนไลน์หรือว่าขายของ แต่พอมาขายของปุ๊บสนุกเฉยเลย <laughs> แล้วก็คนในไลฟ์ก็บอกว่าอุ้ยขายสนุกขาย
เออ
enjoy มาก ขายของก็เก่งขายขำก็เก่งค่ะ
ค่ะ
อ่ะส่วนพี่วีนาบ้าง
ค่ะวีนามองว่าคือนางงามยุคใหม่อะค่ะต้องใช้โซเชียลมีเดียหรือว่า entertainment power ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งการขายของเนี่ยมันเป็นหลักพื้นฐานอยู่แล้วนะคะในการที่เราจะดำรงชีวิตไปได้เราก็ต้องมีการประกอบอาชีพหาเงินมาใช้ การไลฟ์ขายของในการประกวดนางงามเนี่ยก็ทำให้นางงามเพิ่ม skill มีรายได้มากยิ่งขึ้นวีนามองว่าเราอยากจะให้โฟกัสว่าเราจะทำยังไงให้ของเราขายดีขึ้น มีคนมาซื้อมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะเพิ่มคอนเทนต์หาวิธีการพูดใหม่ๆ เพื่อให้คนมากดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มองว่ายังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยังอยากจะให้อยู่ใน Miss Universe Thailand อยู่ แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆ ที่การขายของเนี่ยทำให้วีนาเนี่ยพัฒนาหลาย skill มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแน่นอนการขาย แล้วก็ที่ 2 คือการพูดนั่นเอง ก็อยากจะให้ใครหลายๆคนที่รู้สึกท้อนะคะ วีนาก็เคยอยู่ในจุดที่ขายไม่ออกเหมือนกัน ไม่มีคนซื้อเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเราขายไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งความเชื่อใจจะทำให้ลูกค้าอยากจะกดซื้อกับตะกร้าเราค่ะ
พลอยบ้างลูก
ขอแหวกแนวได้ไหมคะ <laughs> ก็คือเห็นด้วยกับทุกๆคนก็คือการขายของมันเป็นการเพิ่ม
ได้ค่ะ
value ในตัวเรา แต่ว่าอย่างที่พลอยชอบมากๆก็คือการขายของมันได้เป็นตัวเองพลอยกับเดลยังเต้นๆกันในไลฟ์อยู่เลยมันแบบ enjoy มัน happy เนาะมันไม่ได้เครียดอย่างที่ทุกคนคิดเลยอะมันคือการ enjoy เป็นตัวเองอยากที่จะแบบ entertain ทุกคนบวกกับการอยากให้ของดีๆกลับไปให้กับทุกคนค่ะใช่
แล้วพอมายืนตรงนี้แล้วเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เนาะ พวกคุณคือ ตัวเต็งที่แข็งแกร่งที่สุดในการประกวดครั้งนี้แต่ละคนกดดันมากมากน้อยแค่ไหน
อื
สำหรับวีนานะคะ ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยผ่านการประกวดมาหลายรอบแล้ว แล้ววีนาเคยอยู่ในจุดที่รู้สึกกดดันจริง ๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยเรานำความกดดันนั้นน่ะควรที่จะมาเป็นตัวที่ผลักดันเราไปข้างหน้ามากกว่านะคะ การที่เราพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ หาอะไรมาเสิร์ฟใหม่ ๆ ให้กับคนดู เราอยากจะตกคนดูแบบฐานใหม่มากยิ่งขึ้น อยากจะเสิร์ฟแม่ๆที่รอติดตามเราอยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นคือยิ่งมีคนเชียร์เยอะยิ่งทำให้วีนารู้สึกดีใจมากยิ่งขึ้น วันนี้ที่เห็นแฟนๆมาเชียร์กันก็รู้สึกชื่นใจ แล้วก็อยากจะเห็นทุกคนเนี่ยมาดูรอบชุดประจำชาติ prelim แล้วก็ final กันอีกเยอะๆค่ะ
กดดันไหมจริงๆมันก็แอบมีแหละมันไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะว่าเราเองก็ยังไม่ใช่คนที่ perfect แล้วก็เก่งที่สุดเนาะถึงแม้ว่าจะเคยมีประสบการณ์มากมายมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันเป็นความกดดันที่จะทำให้เราแบบเครียดจนไม่อยากทำอีกแล้วท้ออันนี้ไม่ใช่แต่มันคือสิ่งที่อยากจะทำให้ดีขึ้นทุกๆวันแล้วก็อยากที่จะให้คนที่คอยติดตามเราหรือว่าเห็นเราเป็น inspiration เขายังเห็นว่าความสู้นี่แหละที่จะพาเราไปสู่ความประสบสู่ความฝันของเราได้
เดลจ้ะ
ก็แน่นอนค่ะว่าต้องมีบ้างความกดดันนะคะ อย่างที่รู้กันว่าเป็นเวทีแรกแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นตัวเต็งเลย <laughs> มันก็ต้องมีความกดดันอยู่แล้ว แต่ก็เดี๋ยวก็พยายาม enjoy กับมัน enjoy กับทุก moment ค่ะ พยายามฝึกตัวเองแล้วก็หาความรู้ใหม่ๆเรียกว่าเวลาแฟนคลับแนะนำอะไรมา แล้วก็พยายามปรับปรุงรับคำแนะนำคำติชมมาพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็ จะทำให้เต็มที่ในทุกๆรอบนะคะ ทุกๆรอบ
ก็สำหรับพลอยนะคะ การกดดันน่ะมันทำให้เราสามารถที่จะก้าวหน้าหรือว่าพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด ถ้าไม่มีการกดดันในชีวิตหรือว่าไม่มีการฝืนนิดนึง มันก็จะไม่มีการพัฒนา เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีค่ะพลอยก็นำเก็บไว้เพื่อจะเป็นแรงผลักดันนะคะ ให้สู้ยิ่งขึ้น เป็นเวทีแรกก็ฝากทุกคนด้วยนะคะพลอยก็จะเต็มที่ค่ะ
เอาฝากแม่แม่เชียร์ด้วยค่ะทุกคน
ค่ะ
ตัวแทนมา
อ่ะ
ตอนในแต่ละรอบ
ค่ะ ก็อยากจะฝากแม่ ๆ ทุกคนนะคะ แฟนๆ Miss Universe Thailand แล้วก็แฟนคลับของเราทั้งหมดเลยนะคะ เชียร์พวกเราด้วยนะคะ ในการประกวด Miss Universe Thailand ปีนี้ มีอีกหลายรอบเลยนะคะ ทั้งที่ภูเก็ตด้วย มีเยอะมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นรอบ Queen of Phuket ก็มีนะคะ มีดินเนอร์ มีกาล่าต่างๆ มีรอบชุดประจำชาติ รอบ prelim รอบ final ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรตอนนี้คือบอกได้เลยว่า อาจจะเสีย
พลาด
แบบไม่ทันแล้วอะนะคะ
อืม
รีบกดบัตรกันได้เลยนะคะ ได้มาเชียร์ความสนุกสนานปีนี้ทุกคนจัดเต็มแน่นอนค่ะ
ใครเปิดตะกร้าบ้างคะ
ฝากทุกคนอยู่แล้วฝากทุกคนอยู่แล้วค่ะถ้า
คนค่ะ
ก็
สะดวกก็มากดตะกร้ากันได้
ดูไลฟ์พี่วินาดูไลฟ์พี่พลอยพี่แพรวแล้วก็มากดตะกร้าเดียวนะคะ
ค่ะ
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
น้องใหม่ค่ะมาพึ่งบารมี
กดมาแล้วเหรอคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสาว
แบบใด
พึ่งบารมีหน่อย
ขอบคุณมากค่ะ
ๆภาพรวม
นะคะสี่คนนะ ตรงนี้นะหนึ่งสองสาม ตรงนี้นะคะต่อตรงนี้นะภาพนิ่งหนึ่งสองสาม ข้างล่างเลยจ้าข้างล่างจ้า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 
ยังไงยังไงเฟรมนี้เลย สี่สามต้องพี่หน่อยต้องพี่นะคะ โอเคแล้วเนาะโอเคนะ